อ่ะสวัสดีค่ะ มาวันนี้เราต้มกล้วยเราจะทำอะไรคอยติดตามชมนะคะ นี่
อ๋อ ไข่อะไรพงสุดา
นี่นะ คอยติดตามชมนะคะว่าเราจะทำอะไรนะ
ไข่ห่าน
ขั้นตอนแรกของการทำ
เทศ
ขนมนะคะ
ข้าวเป็นข้าวไม่ต้อง
ที่เรานี่ไม่ต้องใส่จานเลยนะ ระบบไม่ต้องใส่จาน
ใส่เกลือลงไปนะคะจี
อืม
นี่ค่ะ
แล้วก็มีข้าวเหนียวดอกดินนะคะโอ้น่ากินมากเลยค่ะ ถ่ายทางนี้ด้วยนะถ่ายทางนี้ด้วยนะ นี่คืออะไรคะ แกงขี้เหล็กเจค่ะ โอ้ยแกงขี้เหล็ก
อืม
ชิมไหมแอนชิมไหม
ปิดไว้ก่อนนะคะจีเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะ
วันนี้เราก็จะไปเก็บดอกดิน เอฟ ซี บอกทำไมไม่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยมารองดีกว่ามันไม่อยู่
ไปเก็บที่ไหน
มันไม่อยู่
ไปเก็บที่ไหน
เดี๋ยวมันติด
อ๋อวันนี้เราต้องไปเกี่ยวหญ้าเนาะ
ใช้ถ้วยได้แล้วเหรอ
เออเพราะหญ้าหมดแล้ว
เอามารองเฉยๆเอามา
หญ้า หญ้าลุงเสือภาษาสองกระสอบนะครับก็กินเมื่อคืนหมดแล้ว
เห็นไหม อืม
ที่โป่ง
วันนี้ต้องไปเกี่ยวหญ้า
ดอกดิน
อ่ะดาด้ามาแม่
ดอกดินดอกดิน
เก็บดอกดินพา
เออ
เอฟ ซี ไปดู
อันนี้เอามารองเฉยๆค่ะ
บึงบัวนะฮะแล้วก็
เอฟ ซีไม่ต้องเท
เฮ้ยขากล้องนี่เหมือนกันเลยเว้ย
สะพาน นะน้ำใส
อืม
ไหลเย็น
นี่ค่ะ
แล้วด้าวันนี้ใส่ขาสั้นไปเล่นน้ำตกไหมจ๊ะ
ทำไมอยู่บ้านเรากัน หายากดีกว่า
เนาะ น่าสนใจนะ
อาจารย์มาด้วยเพื่อเรากินข้าวนะที่อาจารย์
อันนี้เราคิดถึงสมัยเราไปทำงานก่อสร้าง
<laughs>
วันนี้อดไม่ได้ว่าจะกินข้าวเจ้าแต่มันเห็นข้าวเหนียวสวย
เนาะนะมันสวย
อื ม
ค่อย
อืม
ค่อยนึ่งค่อยยังตะลึงหุ้ยสีมันสวยแบบนี้มันไม่เข้มมากอะนะ
นี่นะบอก ฮะ
มันไม่เข้มมาก
มันไม่เข้มมากวันนี้มันเป็นสีสัน
ใช่มันสวย
แต่สีประมาณนี้สวยดีนะ
อืม
อืมอร่อย สวยดีมันผสมใช่ไหม
ผสม อ่าป้าดาเขาแช่ไว้แล้วประมาณวันหนึ่งแล้วเขาจะนึ่งเย็นแต่พวกเราไม่ได้กินข้าวกัน
อืม อืม
อย่าชิบไปแช่ใส่ตอนเย็นมันก็เลยสีเป็นแบบนี้
อ่าไหนบอกว่าจะตื่นไปเก็บดอกดินไง
อืม ก็นี่ไงเดี๋ยวจะไปกัน ไปทำไมแต่เช้ามัน มันแบบว่าอ๋อมันก็จะน่ากลัว
ใส่พอนี้ใส่แบบนี้กำลังดีไม่ต้องเยอะมาก
มาคุณเสือ
เดี๋ยวมาด้วยมันจะไม่เข้า
เมื่อวานพี่เสือไปวิ่งเหรอคะ
ใช่เป็นงานวิ่งอำเภอวานอน งานใหญ่ประจำปีของอำเภอวานอน
มาประดา
แล้วก็ได้รางวัลนักวิ่งหน้าตาดีอันดับสอง
เอ้ยพอเจ้าแกงเฮ็ดทำเรื่องบ่เนี่ย โอ้
อืม
ย
ได้รางวัลสื่อมวลชน
เออไม่ได้ชอบน้ำไม่แล้ว
สนับสนุนกิจกรรมงานวิ่ง
อันเฮ็ดเฮ็ดตอนนั้นก็มาแกงแล้วแหละเฮ็ดอัน
ไม่ได้ไปปงปงปงออกแล้วก็แกงเห็ดแล้วก็ใส่ปงขึ้นตั้งอีกเด้อ
ไม่กินได้
แล้วมันจะฝาดไม่ใช่อะไรหรอกทำแล้วถ้ามันฝาดมันไม่แซ่บ
หมูใช่ไหม
อืม ดอกดินใช่ไหมเนี่ย
ดอกไม้บอกเลย
สวยสวยเนาะ
ดอกจิกดิน
อันนี้เราว่านี่มันอยู่
เหมือนเหมือนดอกอัญชันเลยเนาะ
อืมนะ
อืมเมื่อวานกินกรอบๆเนี่ยเหรอ
อืม อิ่มแล้วเมื่อวานอิ่มเยอะ
อืมนะ
ไอ้ วันนี้อาหารทะเลไม่มีเนาะ
เล่นบ้างเถอะ
เว้นเว้นหนึ่งวันนะวันนี้งดอาหารทะเล งดอาหารทะเลหนึ่งวันนะครับ
นะเจ้าตัวนั้นอันนี้มันหลายวันแล้ว
อ้าวแล้วเอามาตั้งไว้ในโต๊ะข้าวเนาะ
เออ
เออนั่นแหละนี่คือตรงนี้นะตำสดๆนี่
ไม่เป็นไร
ไหนย่าจ่าจ่าบอกเห็นหน้าย่าปุ๊บย่าตกทำ
แถว ยืดออกงาน
แจ่วกระโปก
เสียง
จ่าไปใส่แล้ว
ไว้จ่ายน้องวัว
บ่
มันอมปังแล้วหัวทางท้อง
อืม นี่เหรอ
รู้สึกมันจะหงุดหงิดนะ
เออเหมือนหมูเลยนะ
มันกินจนแบบ มองไม่เห็นโครงสักซี่อ่ะ
อืม
มันกินจนผิวมันหนังมันตึงไปหมดละ
วัวดีเลยเกี่ยวหญ้าให้ทั้งวัน
อืม
หลังบ้านแอนนี่ตั้งแต่เอาวัวมา
โล่งแล้ว
ไม่มีหญ้าเลย
มีเครื่องตัดหญ้า
ดีมาก
เป็นสัญญาอัตโนมัติ
เครื่องเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ไม่มีบ่นด้วยนะ
ปกติจะ
ไม่ต้องเติมน้ำมันน้ำมันไม่หมด
ทั้งวัน
แต่ต้นไม้ก็อันนั้นนะ
ต้นไม้ก็กิน
ต้นไม้มันก็กิน
อืม
มันจะไม่เหลือต้นไม้
เงาะเงาะ
อืม
ต้นเงาะต้นอะไรหมดเลย
อืมจะบอกว่าเงาะ ปีนี้ หวานเปลือกบาง
มันจะไม่กินย้อนงูเข้าไปน้องเตย
เริ่ม
แต่ประมาณสิบลูก เงาะต้นเล็ก
กำลังจะพูดว่า
ที่บ้านยาชีพเหรอ
เริ่มรับออเดอร์วันไหน
ที่บ้านยาชีพเหรอเอาเงาะแล้วน่ะ
มีสิบลูกโอ้ย
หลังบ้านแอน
ไอ้หอ
แต่มะม่วงอ่ะอร่อยมากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
อืม
นึกว่าจะดกเหมือนลำไยอุตส่าห์จะบอก เอฟ ซี ว่าเริ่มรับออเดอร์
หมดแล้ว ลำไยก็มี ชีปลูกไว้
มกรา แล้วก็อะไรต่อไปน่ะ
กุมภา
ก็เออแค่กุมภาก็จะเป็น มะขามหวาน ต่อไปนี่
มีนามีนาเมษา
จะพิจารณา
มีผลไม้กินทั้งปีประเทศไทย
อืม
ปีหน้าจะเป็นเท่าไหร่เนาะปีหน้า
มะขามหวาน
อ่ะดาด้าแกงเห็ดอีหลีดิ อืม
มีน้ำสด
อืม ทำอะไรอ่ะ
ทำกับข้าวต้องมีน้ำสด
อ๋อ
แห้งๆมันไม่นี่เด้
ไม่เน้นกินแห้งเน้นกินน้ำฉ่ำ
แกไม่แล้วถ้ากิน
อืม
เดี๋ยววันนี้พาย่าขึ้นรถแล้วก็ทำ เอ็ม วี แอนอรดี
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่
เพลงเขาเหรอ
มา
โอ้โหตอนนี้ใน TikTok อันดับหนึ่งเลยนะ
มา
อืม
เอาเพลงเก่ามาร้อง
เมื่อก่อนก็
ดังทุกเพลงเลย
รูดซีดรูดซีด
อืม
เป็นนักร้องหญิงที่เอาเพลงเก่าของคนอื่นมาร้องแล้ว
รูดซีด
ดัง
ดัง อืม
อืม
ไม่มีใครทำได้นอกจากแอนอรดีอันนี้ยอมรับเลย
อืม
มา
นี่หรอบ่
เพื่อนลุงมนรอยัง
เขาเคยเต้นแต่พี่เอาเขาไปรีมิกทำเพลงเพลงแทน
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ฟังคนร้อง เหมือนฟังน้ำยาปรับผ้านุ่มร้องเพลง
ทำไม
เสียงมันนุ่มเหรอ
เสียงนุ่ม
เสียงนุ่ม เอาปลาหมึกสามตัวด้วยย่า
มันจะได้ยังไงเนาะ
เอารถ
โอ้แมงอะไรเยอะแยะแท้
เอาเยอะกว่านั้นก็เอาเลยแหละ
อ่าไข่แดงใครจะเอาไข่แดง
ไข่เนี่ยไข่แดงมันจะเยอะมากกว่าไข่ขาว
เอาเชื่อเลย
อืม
มันอยากอ้วน
เราขอไข่ขาว
แกงใส่ปลาหมึกสามตัว
ถ้ากินไม่รู้เรื่อง
เอาทำอะไรนะ มีอาหารทะเลเหรอคนนั้นน่ะ
กว่าจะได้จะมา กว่าจะได้จะได้กิน เราอิ่มแล้ว
ป้าดาถามว่าเอาได้ไหม
นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ระบบเราเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วบอก
ที่บ้านนะ
ต้องต้องไปเอาตารางมาสุ่มเจ็ดอันหรอ
ที่บ้านนะเขาบอกว่าอะไรที่ของกินอยู่ในครัวห้ามถามให้กินได้เลย
ใช่
อืมนี่แหละ
วันนั้นค่อยกับน้องชายกินข้าวเหนียวถั่วดำหมดหม้อแม่กลับมาจากนา ถามหาข้าวเหนียวถั่วดำ
ก็ครัวบ้านเราอะเนาะ
เออก็กลับมาเหนื่อยๆเนอะจากนาจะมากินข้าวเหนียวถั่วดำที่ทำ
เรียบร้อยดาด้ายังแกงไม่เสร็จเลยเรา
เออ
ไว้
กินข้าวเสร็จแล้ว
หมดเกลี้ยงโอ้โห
เออเออ
แม่บอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอฟซี
ไอ้สองคนนี้มันกิน
สวัสดีค่ะ อ่ะจ่าเอ็มเพิ่งมา
มาจ้าจ้ามา
โอ้โหจ่า
เอากันแล้ว
เดี๋ยว
ไปกด
เราลง
เขาปอก
ให้หน่อยนะ
คลิปกัน
เราอยู่
ให้บ้านกดให้หนูหน่อย
ฮะ
อืม